สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2565
ช่องวังหลวง
วันนี้เวลา 16:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2565 โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุรายสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง
ช่องวังหลวง
จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปทรงพระสุรายสงปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอารามได้แก่ พระพุทธรูปณหอพระคันธรราชพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัย1องค์กรุงศรีอยุธยา33องค์และกรุงธนบุรี1องค์ณหอพระราชกรมานุสรณ์พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์8องค์ณหอพระราชพงศานุสรณ์แล้วเสด็จไปยังพระศรีรัตนเจดีย์ทรงพระสุรายสงองค์พระพุทธเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วเสด็จขึ้นพระมณฑปทรงพระสุรายสงพระไตรปิฎก จากนั้นเสด็จไปยังจรนำปราสาทพระเทพบิดรทรงพระสุรายสงพระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารทรงพระสุรายสงต้นนิโครธและทรงพระสุรายสงพระพุทธรูปที่พระวิหารยอด ทรงพระสุรายสงพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบและพระพุทธบาทจำลองณหอพระมณเฑียรธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง
ช่องวังหลวง
ต่อจากนั้นเสด็จไปยังหอพระนาคทรงพระสุรายสงพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระอัฐิพระบวรราชเจ้า4พระองค์และทรงพระกรุณาโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์40คู่พระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ40รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก อันหนึ่ง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ณ ปราสาทพระเทพบิดรระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน